สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คนเลี้ยงควายครับ เช้ามื้อนี้ครับผมกะสิมา เว้าถึงนะครับ พอดีมื้อเช้าก่อนสิเอา ควายออกมาล่ามนะครับ กะ เห็นเมือกครับ เห็นเมือกของตัวนี้ครับ ตัวนี้เพิ่นชื่อว่า แตงไทยครับ แตงไทยนี่ผสมไปแล้ว ผ่านมาแล้ว 3 รอบแล้วครับ 3 รอบแล้ว ก็คือเพิ่นสิมีอาการแบบ มีเมือกออกแล้วก็ ตอนแรกก็เข้าใจว่าเพิ่นกลับสัด แต่ว่ากลับเห็นเมือกออกบ่ตรงมื้อ ที่เพิ่น ที่มื้อกลับสัดนะครับ ก็เลย ปล่อยผ่านมาจนว่ารอบที่ 3 แล้ว มื้อเช้าพอดีมื้อเช้านะครับ ก็มาเห็นเมือกครับ เห็นเมือก บ่แม่นว่าเมือกแบบชัดแบบออกหลายเด้อครับ เป็นเมือกน้อยๆครับ เมือก ประมาณ นิ้วมือ นิ้วชี้นี่นะครับ ความยาวมัน ถ้ายาวกว่านั้นก็บ่เกินนั้นนะครับ แต่ว่าเมือกเพิ่นผิดสังเกต มันสิเมือกบ่ใสบ่หยัง สิออกขุ่นๆ ออก ถามว่าขุ่นบ่อาจสิถูกขี้ถูกหยังจั่งซี้นะครับ แต่ว่ามันออกเป็นสีน้ำตาล ประมาณนั้นนะครับ สีน้ำตาล บ่แม่นว่าขุ่นแบบขาวแบบจั่งซั้นแบบข้นๆคือนมข้นจั่งซั้นบ่แม่นครับ ออกมาผมเห็นที่ตอนที่ผมเห็นนี่มันสิเป็นออกสีน้ำตาล ออกบ่หลายครับ ออกน้อยๆก็เลย สงสัยนะครับ สงสัยแล้วก็ คิดว่า เพิ่นอาจสิติดนะครับ อาจสิผสมติดแล้ว แต่ว่า ก่อนหน้านี้ผมก็สงสัยอยู่ดอก สงสัยว่า อาจสิติด ครับ เพราะว่าช่วงที่ผสมไปแล้วนะครับ ผ่านรอบจั่งซี้เพิ่นก็บ่มีอาการเป็นสัดนะครับ ก็สิมีเมือก ใสๆแหน่ไหลออกมาแหน่ช่วง ก่อนเป็นสัด ก่อนครบรอบเป็นสัดแล้วก็ บางเทื่อก็ออกช่วงหลังๆนะครับ หลังที่เป็นสัดแล้วมันสิบ่ออกตรงมื้อ กลับสัดครับ แต่ว่าก็มีอยู่รอบหนึ่งอยู่ครับ ก็ออกตรงอยู่ครับ แต่ว่า ออกบ่หลาย ออกบ่หลายแล้วก็ แตงไทยนี่เพิ่นก็สิบ่มีอาการแบบ เป็นสัด คือว่าแบบ ขึ้น ขี่ตัวอื่น ครับ หรือว่าตัวอื่นมาขี่มาหยังจั่งซี้ก็สิบ่มีนะครับ ผมก็เลยสงสัยว่าอาจสิท้อง แต่ว่าตัวนี้คือเป็นข้อสงสัยนะครับของเจ้าของ เพราะว่า เจ้าของก็ ประสบการณ์ก็ยังทันมีนะครับ แต่ว่าแล้วก็สิ่งที่ผม สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เพิ่นสิแบบ อ้วนขึ้นเด้อครับ รู้สึกว่าอ้วนขึ้นไว อ้วนขึ้นไวช่วงนี้ครับอ้วนขึ้นไวกว่าปกติ ผมสังเกตจากท้ายเลยครับ จากท้ายนำจากนี่ครับหม้อง หางนี่ครับหม้อง กกหางนี่ครับ เงาหางก็ว่าได้นี่ ช่วงนี้นะครับ มันสิเต็มครับมันสิเต็มกว่าปกติ ก็คือเพิ่นก็สิกินเก่งขึ้นลักษณะ ที่สังเกตได้นะครับ ก็จักว่าก็จั่งว่าเจ้าของคิดไปเองรึจั่งใดนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเพิ่นก็สิกินเก่งขึ้นนะครับ ก็สิแบบ เหลื่อมๆขึ้นนะครับ เห็นบ่ครับ คือมันสิ เต็มๆขึ้นนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับนี่ครับเบิ่งท้ายเบิ่งหยังเพิ่นแต่กี้เพิ่นสิบ่เป็นจั่งซี้นะครับ ก็สิแต่กี้ก็สิแบบ บ่ค่อยเหลื่อมบ่ค่อยหยังจั่งซี้นะ คิดว่า ถ้าเจ้าของเบิ่งบ่ผิดนะครับ แต่ก็ ผมก็เห็น คลิป ที่เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังที่เพิ่นว่างัวท้องงัวหยังมันสิเหลื่อมขึ้นจั่งซี้นะครับของอ้ายคือกันของอ้ายมันก็ผสมติดคือกัน มันก็เหลื่อมขึ้นเพิ่นว่า ก็เลยเอามาเทียบเคียงเบิ่งว่าควายก็น่าสิคือกันนะครับ ก็น่าสิบ่ต่างกัน แล้วก็เรื่องนมเรื่องหยังนี่ คือจั่งเพิ่นมีเต้าขึ้นนะครับ แต่ว่าเพิ่นมันก็บ่ทันชัดดอก เพราะว่ามันแค่ถ้าแม่นผ่านรอบถ้าแม่นผ่าน3รอบก็ประมาณ 2 เดือนนะครับ มันอาจสิยังสังเกตบ่ได้คักแต่ว่า <laughs> ความคิดผมนี่คือเราเบิ่งซุมื้อนะครับ ก็รู้สึกว่ามันผิดสังเกตอยู่ แต่ว่าก็จักสิท้องบ่ท้องก็ยังบ่ทันรู้ ก็คือวิธีการที่ดีที่สุดก็คือให้หมอมาตรวจนะครับ แต่ว่า ถ้าผู้ใดนะครับ ที่ยังแบบว่า อาจสิหมออยู่ไกลหมอบ่สะดวกหรือว่าเรายังบ่มีเงินมีหยังจั่งซี้เพราะว่าคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็เข้าใจอยู่นะครับบางเทื่อ ก็เลี้ยงพอแต่ว่า เราได้เลี้ยงงบประมาณเราก็บ่หลายบ่หยังจั่งซี้ถามว่าการตรวจมันแพงบ่มันก็บ่แพงดอกครับถ้าเทียบกับ ตัวควาย แต่ว่าบางเทื่อมันบ่มีนะครับก็เข้าใจกันนะครับ ก็ให้สังเกตเบิ่งจั่งซี้ล่ะครับเบื้องต้น ก็ให้สังเกตเบิ่งว่าอาการ เป็นจั่งใดจั่งซี้ครับ ผมก็เลยเอามาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ เป็นมือใหม่อาจสิผิดก็ได้นะครับ แต่ว่า <coughs> ผมก็สิได้ศึกษาไปนำคือกันนะครับ ศึกษาเรียนรู้ไปนำ เพราะว่าผมก็หัดเลี้ยงใหม่คือกันบ่ทันมีความรู้เรื่องจั่งซี้ปานใดนะครับ อาศัยความการสังเกต เอาแหน่จั่งซี้นะครับ ถ้าก็เบิ่งว่า นับรอบเป็นสัดไปเรื่อยๆแหละครับ ถ้าเพิ่นบ่เป็นสัดบ่หยังก็มีโอกาสสูงนะครับ ที่ติด แต่ว่าตัวนี้เพิ่นก็ผิดสังเกตอยู่ ก็เลยบ่ได้ผสม ก็เลยปล่อยผ่านมาจนว่านี่นะครับ รอบที่ 3 รอบ 3 กว่าๆ แล้วก็ประมาณถ้าเป็นท้องก็ 2 เดือนกว่า 2 เดือนกว่านี่ก็ สังเกตบ่ได้ดอกครับ มันสังเกตยากแน่อยู่ เพราะว่ามัน ถ้าแม่นท้องก็ท้องบ่ทันใหญ่จั่งซี้นะ เพิ่งเริ่ม ก็เลยเห็นเมือกนั่นแหละครับ ก็เลยมาถ่ายคลิป เห็นเมือกพอดี ผมเห็นเมือกนะครับ เสียดายบ่ได้ถ่ายเมือกเก็บไว้นะครับ เพราะว่าฟ้าว <laughs> ควายออกคอกแล้ว ก็จั่งเห็นนะครับ เอา ก็ประมาณนี้แหละครับ วิธีสังเกตว่าควายท้องบ่ท้อง ก็ถ้าติดตามเบิ่งครับว่าเพิ่นสิท้องอีหลีบ่นะครับ จากที่เราสังเกต จากที่ผมสังเกตนี่ล่ะ ก็ถ้าเบิ่ง อัปเดตอีกเทื่อนึง ถ้าแม่นท้อง 4-5 เดือนจั่งซี้ ท้องมันก็สิอาจสิใหญ่ขึ้นแล้วล่ะ ก็สิเห็นชัดเจนแล้วครับ เดี๋ยวค่อยถ้าติดตาม ลองเบิ่ง เบิ่งไปนำกัน ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอตัวแล้ว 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 ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ